คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระนามของพระองค์ทรงอยู่เหนือนามอื่นใดทั้งปวง พระเจ้ากิจของพระองค์กอบด้วยพระคุณซ้อนพระคุณ พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง พระองค์ทรงเปี่ยมล้นด้วยความรักและพระเมตตาต่อคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พวกหลายจึงได้เข้ามาลี้ภัยอยู่ภายใต้ร่มปีกของพระองค์ขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสสั่งไว้ว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ขอบคุณพระเจ้า ข้าพงหลายเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ เพราะโดยการทรงนำที่มาจากพระองค์และโดยฤทธิเดชของพระองค์เป็นเหตุให้ข้าพระองค์หลายได้ขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าคำสาปของพระเจ้าอยู่บนเรือนของคนชั่วร้ายแต่พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่ที่อาศัยของคนชอบธรรมพระองค์ทรงเยาะเย้ยคนที่มักเยาะเย้ยแต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนใจถ่อม ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายขอยอมรับว่ายังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณหลายครั้งหลายคราที่เอาแต่ใจตนเองละเลยไม่สนใจในคำสั่งสอนคำตักเตือนว่ากล่าวที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ จึงมีเหตุให้ต้องล้มลงในความบาปที่น่าละอายครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดทั้งบาปทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระบิดาเจ้าและพระเยซูคริสต์เจ้าของเราดำรงอยู่กับทุกๆคนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ และขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยสอนให้ข้าพงหลายเข้าใจและเข้าถึงแผนงานขององค์พระบิดาซึ่งพระองค์ทรงมีไว้แล้วสำหรับข้าพระองค์ทุกๆคนโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากพระองค์หล่อหลอมความคิดของพระองค์เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตใจของข้าพงหลายขอให้คริสเตียนไทยทุกๆคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีประสบการณ์ตรงด้วยตนเองกับฤทธิเดชและการอัศจรรย์ของพระองค์เพื่อทุกๆคนจะมีความเชื่อเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณมีความรู้มีความเข้าใจในพระบัลลังก์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงปกป้องคุ้มครองข้าพงหลายให้รอดพ้นจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ขอให้ร่างกายทุกๆคนในครัวเรือนมีภูมิคุ้มกันด้วยพระโลหิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูคริสต์และขอพระองค์ทรงนำให้ข้าพงหลายเปลี่ยนวิกฤตในช่วงเวลานี้ให้กลายเป็นโอกาสในการขยายอาณาจักรปุโรหิตของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน